สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยน ไอ้ ท่อเดนอ่างล้างหน้าให้ดูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องเอาพวกไอ้พวกสะดือพวก ไอ้ท่อเดนอะไรออกให้หมดก่อน ก็คือเนี่ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดนี้ออกให้ดู นะโดยที่ผมเลือกมาแล้วล่ะไอ้นี่เป็นท่อเดน เห็นไหมเป็น MOYA Flexible Trap คุณสมบัติการกลิ่นแล้วก็ต่อมันเป็นท่อหด ยืดหดได้มันต่อเป็นแบบโค้งแบบตรงได้ นี่ครับ แล้วก็ ก่อนอื่นที่จะทำอะไรก็อย่าลืมนะครับที่ผมบอกต้องศึกษาวิธีการติดตั้งให้ดีเขามีบอก ละเอียดพอสมควร ว่าจะติดตั้งแบบไหนจะใส่ยังไง เพราะฉะนั้นก็ถ้าซื้อมาแล้วก็ศึกษาดีๆก่อนนะครับ อันนี้ผมไม่ใช่เป็นคนขายนะครับผมก็ซื้อมาใช้งานแล้วก็มาติดตั้งให้ชมแค่นั้นเอง สงสัยอะไรก็สอบถาม คนขายก่อนซื้อก็ได้นะครับ อ้าวก็เดี๋ยวมาดูวิธีกันเลยเดี๋ยวผมก่อนอื่นผมต้องเอาอันเก่าออกก่อน อันนี้ แล้วค่อยติดตั้งตัวใหม่เข้าไป เรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวใส่สะดือมันลงไปก่อน วิธีถอดนะครับ แต่ละชิ้นส่วนนะครับไอ้นี่มันมีเขี้ยวเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยว เลื่อนหาให้ อย่าอย่าไปฝืนนะครับ นี่เขี้ยวมันอยู่ตรงนี้ เนี่ย ผมจะดึงออก ประกอบไปนี่อาจจะไม่ต้องใช้เครื่องมือเลยก็ได้ เดี๋ยวส่วนนี้จะลงไปอยู่ข้างล่าง ไอ้ส่วนนี้อยู่ข้างบน นี่ เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวตัวนี้ลงไปอยู่ข้างล่าง เอายางใส่เข้าไปก่อนนะครับ มันจะมีคู่มือบอกไม่ต้องกลัวว่าจะพลาด แล้วก็หมุนเข้าไปเผลอๆไอ้ชุดเนี่ยผมไม่ต้อง ไปใช้เครื่องมือเลยก็ได้เพราะว่าเนี่ยมันง่ายๆอย่างนี้แล้วซีลมันมีพร้อม ทุกจุดผมว่าไม่น่าจะมีปัญหา ถ้าตึงมือแล้วพอนะครับอย่าอย่าอัดลงไปเยอะเดี๋ยวแตก เดี๋ยวค่อยไปทดสอบตอนเทสน้ำอีกที แล้วก็ชุดนี้ เดี๋ยว ไอ้ชุดเนี้ย ตะกี้มีเขี้ยวล็อกนะครับอย่าพลาดนะแล้วก็ ในคู่มือมันนะคือถ้า ท่อไอ้ถ้าท่อมันติดผนังเนี่ยเราก็สามารถเปิดตรงส่วนนี้ แล้วก็ต่อท่อเดนเข้าผนังแต่ถ้ามันเป็นลักษณะนี้มันชิดเนี่ยเดี๋ยวต้องใส่เป็นข้อง ต้อง ปิดตรงส่วนนี้แล้วมาเปิดตรงส่วนนี้แทนเอาด้านตูดมันเนี่ย อ่ะ เนี่ยง่ายๆ เหลือส่วนสุดท้ายละส่วนท่อท่อยางมัน แล้วก็วิธีเอาไปเข้าผนัง เนี่ย ท่อย่นมันเนี่ย มีซีลทุกจุดนะครับหมุนอย่างนี้ ขั้นตอนสุดท้ายละ ใช้ดัด แล้วก็ เดี๋ยวค่อยแต่งอีกทีหนึ่งไอ้นี่มันจะมาสวมส่วนนี้ แล้วก็อันนี้เข้าไป เดี๋ยวค่อยแต่งนะครับ อย่าไปตัดของเขานะครับถ้าตัดแล้วจบเลย ค่อยๆแต่งๆเอา จนกว่ามันจะเข้ารูป ห้ามตัดนะครับ เราก็ให้มันเข้าได้ดีที่สุดอะ ถ้าเราโอเคแล้วเราก็พอแล้วก็ทดสอบน้ำ มาขั้นตอนสุดท้ายแล้วเทสรั่ว ก็วิธี เทสไอตัวเนี้ยเป็นแบบกดนะครับกดลงไปแล้วมันจะไปปิด แล้วเราก็เปิดน้ำเติมลงไป ถ้าต้องการเดนทิ้งก็กดลงไปมันจะเด้งขึ้นมามันก็จะเดนละ สะดวก เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำเทสดู ตรงนี้มันมีการกลิ่นด้วยครับเป็นเช็ควาล์วตะกี้ที่ ที่ให้เห็น ตอนตอนที่ก่อนที่จะประกอบอ่ะ นี่ครับ เนี่ย เนี่ยพอเราปิดปิดน้ำก็ไอ แผ่นนี้ก็จะปิดลงมากันกลิ่นมันขึ้นไป พอเราเปิดน้ำก็เนี่ยมาปกติ แล้วก็เช็คดูนะว่าตามจุดนี่รั่วไหม ถ้าไม่รั่วก็เป็นอันเรียบร้อย ถ้ารั่วก็ลองไขเข้าไปอีกนิดหนึ่ง นี่ถ้าอย่างนี้รั่ว ก็ต้องเดี๋ยวไขเข้าไปใหม่ อ่ะก็ขั้นตอนสุดท้ายละเดี๋ยวผมเทสไอ้รั่วให้ดูอีกครั้งหนึ่งหลังจากแก้ไขแล้ว อ่าก็เรียบเรียบร้อยละ ไอ้ตัวนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะเพราะมันมันมันไม่สวยเพราะว่าอุปกรณ์เขาเนี่ยพวกที่เขาทำมามันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ใช้กับพื้นที่เราพื้นที่เดียวนะครับ เราทำมาให้ใช้กับทั่วไปทีนี้พอเราเอามาใช้เนี่ยเราก็ต้อง เราต้องทำใจได้ว่าอ่ะมันอาจจะไม่สวยเวลาเราดัดออกมาแล้วว่าพื้นที่เราถูกจำกัดด้วยของเดิมอยู่แล้ว ก็ไม่มีปัญหาเราใช้งานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ